สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้พาชมรถกันอีกแล้วปะไปดูกันเลยนี่ค่ะนะคะ เดี๋ยวพาชมก่อนนะคะสไตล์การแต่งที่เรียบหรูดูดีกันนะคะ รอบคันกันเลยทีเดียวค่ะ บอกได้เลยว่าพี่ๆห้ามพลาดนะคันนี้เพราะว่าช่วงล่างโคตรเทพเลยค่ะ เปลี่ยนช่วงล่างใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ๆรอชมกันนะคะว่าคันนี้แต่งอะไรกันบ้าง ถ้าเกิดว่าพี่ๆบอกว่าอยากจะได้สไตล์ที่เรียบหรูดูดีนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าตอบโจทย์พี่ๆอย่างแน่นอนเลยทีเดียวค่ะมาดูกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะเป็นรุ่นของ Wildtrak 4x4 นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,314,000 บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็บอกได้เลยว่าคันนี้นะมีแคมเปญดอกเบี้ย 0% ด้วยนั่นเองค่ะ พี่ต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับคันนี้นะคะอยู่ที่ 210 แรงม้า 500 แรงบิดนิวตันเมตรนั่นเองค่ะ แล้วก็สไตล์การแต่งแบบเรียบหรูดูดีแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่เยอะมากนะคะ แต่ว่าได้ความหรูได้ความดูดีนะคะ ได้แนวแบบว่าทรงอเมริกาด้วยนั่นเองค่ะ แต่ว่าใช้งบไม่เยอะนะ บอกเลยอ่ะมาดูเลยค่ะสำหรับในส่วนของด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตัวนี้ค่ะก็ จะใส่ในส่วนของชุดครอบด้านหน้าเป็นชุด Y นะคะทำให้หน้ารถดูใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นดูเป็นทรงอเมริกามากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีส่วนของนี่เลยค่ะ กับกระจังหน้า Raptor ไฟ 3 จุดนั่นเองค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Ford เลยนะคะ เรียกได้เลยว่าพอใส่กระจังแบบนี้ปุ๊บนะคะ ดูดุดันขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ครอบไฟต่างๆใส่ให้หมดเลยค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยค่ะพี่ๆขาเดี๋ยวเจษพาพี่ๆนะคะมาจัดทรงช่วงล่างนะคะ ที่บอกว่าโคตรเทพเลยอะคันนี้นะคะ เพราะว่านี่เลยเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่แม็กยางกันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะเป็นแม็กขอบ 20 offset ลบ 24 นะคะ แล้วก็ในส่วนของยางนะคะ จะเป็นยางเลนโซ RT นั่นเองค่ะ เรียกได้เลยว่าดอกยางเขานะคะ รวมไปถึงการรับประกันต่างๆนะคะ เรียกได้เลยบวมบาดแตกต่ำนะคะ ภายในระยะเวลา 6 เดือนเนี่ยเขาสามารถที่จะเปลี่ยนใหม่ให้ฟรีเลยค่ะนะคะอ่ะรวมไปถึงนะคะสำหรับช่วงล่างคันนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ไม่ได้ยกค่ะ เป็นช่วงล่างเดิมๆแต่อะไรรู้ไหมคะพี่ๆขาเปลี่ยนโช้คใหม่หมดเลยค่ะพี่ๆปกตินะ Ford อะ ตัว Wildtrak นะคะ เป็น monotube 2.0 อยู่แล้วนะคะ พี่เขาบอกว่าไม่เอาไม่นุ่มนะคะ ขอเปลี่ยนใหม่เลยค่ะ เป็นโช้ค OEM นะคะ 2.5 sub tank แยกปรับ 8 ระดับด้วย มาเข้ามาดูกันนะคะ ปีกนกเปลี่ยนใหม่นะคะ เรียกได้เลยนะคะว่าคันนี้นะคะช่วงล่างเนี่ยเทพๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะมีในส่วนของช่วงล่างนะคะ เดี๋ยวเข้ามาชมกันเลยค่ะ เรียกได้เลยนะคะว่านะคะคันนี้ช่วงล่างหนึบนุ่มนวลมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะลงหลุมลงบ่อโคลนนะคะไต่หินต่างๆ โอ้โห เรียกได้เลยว่าจัดเต็มช่วงล่างนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ นี่เลยนะคะค่ะเดี๋ยวเจ๊จะถ่ายรูปแล้วก็เจาะทีละจุดให้พี่ๆดูด้วยนะคะ ด้านในนะคะเรียกได้เลยว่าตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านในของตัวที่เรียกว่า 10 speed อ่ะ Wildtrak 10 speed แนวสปอร์ตเลยค่ะ เส้นด้ายสีส้มนะคะ ขับ 4 ขับ 2 เนี่ยเป็นแบบพาร์ทไทม์ค่ะ ก็สามารถปรับได้นะคะว่าจะขับเคลื่อนแบบไหนนั่นเอง สไตล์การแต่งก็จะเรียบหรูดูดีไม่เยอะมากนะคะ ดูหรูหราดูมีเงิน <laughs> นะคะ sport bar นี่มีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ก็จะใส่เป็นในส่วนของนี่เลยนะคะ กับ roller shutter ค่ะทำให้รถคันนี้นะคะขนสัมภาระนะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะปลิวไปนั่นเองค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นเรียบๆกันเลยทีเดียวค่ะ ติดแค่อะคริลิกนะคะ แต่ยังไม่หมดค่ะพี่ๆขานี่เลยนะคะ อยากแบบว่าบึ้มๆนะคะ นี่ก็ใส่เป็นท่อของ HKS นั่นเองค่ะ ที่ทำให้รถคันนี้นะคะ สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เสียงเพราะมากขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ เรียกว่าคันนี้นะ น้อยแต่มากนะพี่ๆบอกเลยนะคะ ว่าการแต่งสไตล์นี้ ทำให้รถของพี่นะคะ ดู มีมูลค่ามากขึ้นนะคะ เท่มากขึ้นแล้วก็สมรรถนะดีเยี่ยมมากขึ้นนั่นเองค่ะนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปดูได้เลยนะคะ ว่าเจ๊จะมาแต่งอะไรรถหล่อๆให้กับพี่ๆกันบ้างนะคะ คอยกดติดตามไว้นะคะ ช่วงนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ